เป็นจำนวนจริง ที่ไม่มี i ติด ส่วนจินตภาพคือเลขที่มี i ติด หรือเลขที่มีรูทติดลบ เราก็จะแปลงให้มี i ติดได้ใช่ไหม
ได้
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องรู้จักว่าอันไหนคือส่วนจริง อันไหนคือส่วนจินตภาพอย่างนี้นะคะ ส่วนจินตภาพ
ลืมแล้วอ่ะอาจารย์เตยสอนใหม่ลืมแล้วอะ
ก็นี่ไงทวนให้อยู่เนี่ย
เอาเริ่มแต่แรก
เอาแต่แรก
นี่คือเริ่มแต่แรก
ฮะ
นะคะ
แต่แรกไม่ใช่หน้านี้ไม่ใช่เหรอ
อันนั้นค่า i
ผมจำได้
จำได้แสดงว่าไม่ต้องทวนเนาะ
ไม่ใช่จำได้ว่ามันไม่ใช่หน้านี้ไง
โอเค ทีนี้ส่วนจริงกับส่วนจินตภาพเนี่ยจะมีผลในของการที่เราจะมาบวกหรือลบกันนะคะ รวมถึงการเท่ากันของจำนวนเชิงซ้อนด้วย แต่ว่าอันเนี้ยเมื่อครั้งที่แล้วที่เราเรียนไปก็คือให้รู้จักว่าอันไหนเป็นจำนวนจริงจำนวนจินตภาพจำนวนจินตภาพแท้จำนวนเชิงซ้อนเนี่ยสรุปแล้วเป็นทุกข้อเลยถูกต้องไหมลูก
ครับผม
เพราะว่าไม่ว่าจะมีแค่เลขตัวเดียวหรือที่มี i ติดหรือที่มีทั้งเลขและ i ติดเนี่ยมันล้วนอยู่ในจำนวนเชิงซ้อน
จำนวนโซซ้อนก็เหมือนจานเตยอ่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นจำนวนจริงจะเอาแค่เลขจำนวนจริงจะเอาแค่เลข
แม่สถาบัน
แต่ถ้าเป็นจำนวนจินตภาพก็จะเอาแค่
ไอ
i เห็นไหมนะคะ ถามว่าอันอันนี้ทำไมถึงมีจินตภาพด้วย นับด้วย แต่ว่าถ้าเป็นจินตภาพแท้จะไม่มีส่วนจริงประกอบอยู่ด้วยเลยเนาะลูกเนาะโอเค อันนี้อันนี้รู้จักคร่าวๆยังไม่มีอะไร มาถึงคาบเรียนวันนี้ที่เราจะต้องเรียนอันนี้ทำไปแล้ว แต่ครูไม่ได้ให้ทำลงแบบฝึกนะคะ
ทำตอนไหนอ๋อ
อันนี้เรียนทำแล้วครูรบกวนนักเรียนเปลี่ยนอันนี้เป็นจากข้อสี่ใหญ่เป็นข้อหนึ่งหน่อย
แต่เตยจินตภาพแท้คืออะไรอ่ะ
คาบที่แล้วที่เราทำบวกไงใช่ไหมจำได้ปะครูบอกว่าส่วนจริงต้องนำมาบวกกันกับส่วนจริง ส่วนจินตภาพต้องนำมาบวกลบกันกับส่วนจินตภาพถูกต้องไหม การเขียนจำนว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 นเชิงซ้อนสามารถเขียนได้สองรูปแบบคือรูปแบบที่เป็นพิกัด กับรูปแบบที่เป็นจำนวนเชิงซ้อน ต่างกันตรงมี i ถ้าเป็นถ้าเป็นพิกัดมี i ไหม
ไม่มี
ไม่มีแต่ต้องรู้ว่าตัวที่อยู่ข้างหน้าคือส่วนจริง ตัวที่อยู่ข้างหลังคือส่วนจินตภาพ ถูกต้องไหมคะ
จานเตยแล้วจินตภาพแท้คืออะไรลืมสอนเรื่องนี้
เดี๋ยวสอนท้ายคาบพอเที่ยงปุ๊บครูจะสอนให้ทันทีเย็นอย่างนี้นะ
ไม่ไม่ไม่เอางั้นเที่ยงไม่เอาแล้ว
อ่าต่อไปนะคะ ต่อไปเราจบที่ข้อยี่สิบหกเนาะมีคำถามไหมในส่วนนี้
รู้อะไรจะ
อ่ะอาจไม่มีแต่ว่าขอขอพูดเพื่อการระวังนิดนึงในกรณีที่บางตัวอย่างเช่นข้อนี้ ข้อที่เจ็ดในกรณีที่บางตัวส่วนจริงกับส่วนจริงส่วนจริงตัวแรกกับตัวที่สองเนี่ยบวกกันแล้วแต่ไม่สามารถรวมกันได้ นักเรียนจะเขียนแบบใส่วงเล็บหรือไม่ใส่ก็ได้ เพราะความหมายไม่เปลี่ยน สุดท้ายก็ไม่ได้มี i ติดเหมือนกัน ถูกไหม ถูกไหมคะ แต่ถ้าเป็นบางข้อที่ส่วนจินตภาพมีมากกว่าหนึ่งตัว เช่นข้อที่ยี่สิบ ลบสามบวกรูทสอง i สมมุติถามว่าถ้านักเรียนไม่ใส่วงเล็บความหมายเปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหม เปลี่ยน เพราะตัวนี้กลายเป็นส่วนจริงสองตัวบวกลบกันทันที ถูกปะคะ แต่ถ้าเรามีวงเล็บอยู่ความหมายจะเป็นลบรูทสาม i กับรูทสอง i บวกกัน เป็นส่วนจินตภาพทั้งคู่ เพราะฉะนั้นการที่เราใส่วงเล็บกับไม่ใส่ระวังให้ดีว่าเพราะว่ามันมีผลนะคะอ่ะแบบฝึกหัดวันนี้คือเรื่องการเท่ากันของจำนวนเชิงซ้อนนะคะอ่ะการเท่ากันของจำนวนเชิงซ้อนจะเท่ากันได้ก็คือพูดง่ายๆเลยคือส่วนจริงเท่ากับส่วนจริงและส่วนจินตภาพต้องเท่ากับส่วนจินตภาพนะคะ ยกตัวอย่างเช่นข้อที่หนึ่งส่วนจริงคือ x กับอีกอันหนึ่งคือเจ็ดส่วนจินตภาพคือหน้า i ก็คือสามแล้วก็สามส่วนจินตภาพเท่ากันหรือยัง เท่ากันหรือยังลูก
เท่ากันแล้ว
เท่ากันแล้ว ถ้ามันเท่ากันแล้ว มันจะเท่ากันทั้งหมดได้ ส่วนจริงก็ต้องเท่าด้วยถูกต้องไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นข้อนี้
x เป็นเจ็ด
x เป็นเจ็ดนะคะอืม
เจ็ด
x เป็นเจ็ดถูกต้อง
จำนวนเชิงซ้อน
เอ่อคาบที่แล้วมีคนที่ยังไม่ถูกเรียกชื่อป่ะ
หนู
คนเดียวเหรอ ที่เหลือครบหมดแล้วเหรอ หมดแล้ว อ๋อ เหลือแค่ปาล์มโอเค อ่ะ งั้นถามปาล์ม ปาล์ม ถ้าเป็นแบบนี้ข้อที่สอง ข้อที่สอง เราจะหาค่า y ได้ไหมลูก y จะเป็นเท่าไหร่ลูก เก้า ในเมื่อส่วนจริงมันเท่ากันแล้ว ส่วนจินตภาพก็ต้องเท่าด้วย ตอบ y เท่ากับ เก้า
ตอนแรกนึกว่าตัว G เขียนนี่หายตัวเก้า
อะไรนะ
ไม่ครับกดเลยเพื่อนครับไม่มีอะไรครับ
อย่างงี้ไง
ผมคิดว่าตัว G ตอนแรกผมจะตอบ G แล้วครับ
<laughs> อ่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปข้อที่สาม ส่วนจินตภาพกับส่วนจริงมีส่วนไหนที่ทำให้เท่ากันได้บ้าง
แปดกับสี่
เท่าไหม
เช่า
คูณสอง
ถ้าคูณสองต้องคูณทั้งสมการ
ใช่
ใช่
กลายเป็น สอง เอ็กซ์ บวก สิบหก ไอ เท่ากับ สิบสี่ บวก แปด ไอ ไหม ถ้าคูณ
ใช่
เพราะฉะนั้นทำได้ไหมลูกให้มันเท่ากัน
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ ถ้าเราไม่สามารถทำให้มันเท่ากันได้ แล้วมันไม่เท่ากันเห็นไหมเนี่ย ไม่เท่ากัน แสดงว่าตัวข้างหน้าก็จะตอบว่า
ไม่
ไม่มีคำตอบ
บอกเลยดิก่อนจะห้องเลยดิ
จะบอกว่าไม่เท่ากับเจ็ดก็ไม่ได้ เพราะว่าถ้าพูดว่าไม่เท่ากับเจ็ดแสดงว่าที่เหลือเท่า ยกเว้นเจ็ดไม่เท่าไง เพราะนั้นข้อนี้ไม่มีคำตอบนะคะ นี่คือหลักการของมันมีแค่นี้ แต่ว่าอันนี้คือแค่เริ่มต้นเบื้องต้นไง เดี๋ยวเราลองไปดูโจทย์ที่มันแบบมีแก้สมการเล็กๆน้อยๆนะคะ โอเค อ่ะเดี๋ยวให้โจทย์ข้อนี้ให้เสร็จก่อน จะไปต่อ
อ้าวมันคูณเข้าฝั่งเดียวไม่ได้เหรอคูณเข้าฝั่งเดียวไม่ได้เหรอ
อะไรนะ มันเป็นสมการไง มันเป็นเท่ากับ มันต้องเวลาเราจะคูณตลอดเราก็ต้องคูณทั้งคู่
แล้วถ้าไม่ใช่เท่ากับอ่ะ
ถูกต้อง
ก็ทำได้ถ้าไม่ใช่เท่ากับก็ทำได้
ฮะ อ่ะ
ลืมไปแล้วคณิตศาสตร์มต้นอ่ะ เอาดิ ลืมแล้ว
อ่ะ ไปต่อนะ
อย่างเงี้ย
ไปต่อข้อถัดไป อ่ะ ข้อนี้ให้ลองทำเอง โดยจะช่วยใบ้ก่อนว่า ส่วนจริงมีอะไรบ้างส่วนจริง ข้างหน้าคือ
ศูนย์
อ้าวเหรอ อ่ะ
เออเข้าใจหน่อยคุณ Kru Toeyeh
เลื่อนอีกเลื่อนขึ้นค่ะเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นไปเอาขึ้นไปค่ะ
x อะไรอีกที่เป็นส่วนจริง
Y
x กับ y แล้วข้างหลังล่ะ ตัวข้างหลัง สาม ใช่ไหมที่เป็นส่วนจริง ส่วนจินตภาพก็จะมี i กับ x บวก yi นักเรียนต้องเอาส่วนจริงมาเท่ากับส่วนจริง ส่วนจินตภาพมาเท่ากับส่วนจินตภาพ ดังนั้นเดี๋ยวขออนุญาต
x บวก y เท่ากับสาม
เดี๋ยวครูลบโจทย์ข้างล่างก่อน
รู้แล้วแหละ นี่ผมไว้ อ๋อก็ระบายสีอยู่เลย เอามีอ้าว
เดี๋ยวซี่ เดี๋ยวซี่ พอดีว่าที่มันไม่พอ ให้คิด อ่ะ อ่ะ โอเค อ่ะ อันนี้นักเรียนเอาอะไรมาเท่ากัน
x บวก y เท่ากับสามค่ะ
x บวก y มาเท่ากับสาม แล้วอันข้างหลังสีเขียวว่าเอาอะไรมาเท่า
x ลบ y เท่าศูนย์ x ลบ
เอ็กลบ
x ลบ
x
y เท่ากับ
หนึ่ง
หนึ่งสิ
ศูนย์อะไร
ศูนย์ไม่ได้ เพราะว่าตรงถ้าเป็นศูนย์ i จะไม่มี
มันเป็นศูนย์ไอดิ
อ่า แต่ถ้ามี i มันคือหนึ่ง i ถูกต้องไหม
อ๋อ
นะคะ อ่า ใคร ใครที่กลัวลืมเขียนไว้ได้นะ ศูนย์ i อ่า ไม่ใช่ศูนย์ i i เท่ากับหนึ่ง i นะคะ ต้องใส่เป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราได้แบบนี้กำหนดสมการอันแรกที่เป็นส่วนจริงเป็นสมการที่หนึ่งและส่วนจินตภาพเป็นสมการที่สอง แก้สมการออกมา
กลับมาบวกกัน
ทำไงดี
x ได้สอง y ได้หนึ่ง
เออ เก่งมาก เอาทำอะไร
บวกกัน
สมการที่หนึ่งบวกสมการที่สอง x บวก x
สอง x
สอง x y บวกด้วยลบ y
หาย
หาย สามบวกหนึ่ง
สี่
x กลายเป็น
สอง
สอง เพราะฉะนั้นหลักการที่เหลือก็คือเอาเอาแทน x เท่ากับสองในสมการไหนก็ได้ใช่ไหมอันนี้คือเรื่องเดิมนะลูกนะ ห้องนั้นเรียนค่อนข้างแม่นนะเนี่ย หมายถึงว่าเรื่องเรื่องเก่า <laughs> ห้องเก้ามันเหมือนมันลืมสิ้น มันทำอะไรของมันก็ไม่รู้ ครูเดี๋ยวครูต้องทวนให้มัน สมการที่หนึ่งหรือสมการที่สองก็ได้ใช่ไหมลูก อ่ะเป็น เอ่อ จาก x บวก y ก็เป็นสองบวก y เท่ากับสาม y เป็นเท่าไหร่ลูก
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งเพราะฉะนั้นข้อนี้
หนึ่ง
x เป็นสอง y เป็นหนึ่ง เสร็จแล้ว
ตอบเลย
อ่า อ่ะ นี่คือให้ทำประมาณนี้ เสร็จ เสร็จขีดเส้นใต้ข้อสี่
ฮะขีดด้วยเหรอ
ขีด เดี๋ยวเราจะไปต่อข้อห้า เพราะว่ามันเริ่มวิธีเยอะไงวิธีการ
ก็ไม่ได้ขีดอ่ะ
วิธีการคิดต่อข้อมันเยอะไง เราก็เลยให้ขีด
ขีดเลย